สวัสดีจ้า รัตนาคนสกลจ้า ลูกสาวเอียดีเพิ่นก็ออกเล่นข้างนอกแล้วจ้า วันนี้วันแม่ทางสวีเดนนะจ้ะ วันมาม่าดีดอก วันมาม่าจ้ะ วันแม่จ้ะ รัตนาได้กับลูกจ้ะ ได้กับลูกๆจ้ะ รัตนาก็สิมาเปิดเลยเด้อจ้ะ มีอันโลโต้ ได้อันวันแม่ทางสวีเดนจ้า วันคุณแม่ทางสวีเดนค่ะ วันแม่นะคะ วันแม่ นี่ รัตนาก็ได้โลโต้สาม ค่อยสิมาขูดจ้า ได้ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตพร้อม <laughs> ช็อกโกแลตนำจ้า ช็อกโกแลต ไม่ค่อยกินจ้ะ แล้วก็ได้ลูกอม ลูกอมจ้ะ ลูกอม ได้ลูกอม ช็อกโกแลต เดี๋ยวรัตนากะสิมาขูดเด้อจ้าว่า รัตนาได้ตัวใดแน่ ว่าสิวันบ่ สิชนะบ่ นี่วันแม่จ้ะ นี่วันมาม่า นี่ว่าสิอยู่นี่ว่าเขียนว่า มาม่าจ้ะ นี่ มาม่า นี่ มาม่า อันนี้ก็มาม่า วันแม่จ้ะ โลโต้วันแม่ เอา ค่อยสิมาเบิ่งนำกันจ้ะ น่าสิขูด สาวเอียดีเพิ่นออกไปเล่นข้างนอกจ้า เดี๋ยวสักหน่อยเพิ่นก็มา สวัสดี FC ค่ะ ว่ารัตนาสิวันบ่เด้อจ้าเด้อ <laughs> สาธุ สาธุเด้อ สาธุ สาธุติลูก ต้องได้สามจ้ะ ต้องได้สามเด้อจ้ะ ต้องได้สาม อันนี้บ่ได้จ้ะ บ่ได้ สาวเอียนดิดเพิ่นออกไปเล่นข้างนอกจ้ามื้อนี้ทางสวีเดนศูนย์แดดออกจ้าจ้าทางสวีเดนแดดออก วันแม่สวีเดน แดดออกกับพ่อนั่งเล่นข้างนอกจ้า อันนี้ก็บ่ได้อีก มันเป็นน้ำข้นจับ มันต้องได้สามจ้ะ 40 40 40 ต้องมีสามจ้ะ อันนี้ 40 40 90 100 two อันนี้ million million tusen tusen อันนี้บ่ได้จ้ะนี่บ่ได้บ่ได้จ้ะ <laughs> ลูกๆเพิ่นอยากกินช็อกโกแลตจ้ะก็เลยเปิดแล้วน่าก็ได้ของทุกปีละจ้ะวันแม่สวีเดน
Va? Choklad.
วันมาม่าสวีเดนค่ะ อันนี้กัน 90 40 90 90 90 5 500 500 150 พัน tusen tusen million million 100 000 บ่มีจ้ะ อันนี้ก็บ่ได้อีกจ้ะ Inte เออบ่ได้จ้ะ ต้องได้สามด้วยจ้ะ ต้องมี 40 40 40 จ้ะ แล้วก็ 100 100 100 สามจ้ะค่อยสิได้ อันนี้มันมีแค่สองจ้ะ เนี่ยมันมี 90 90 สอง 100 100 อัน 500 500 นี่ก็ต้องได้สามจ้ะ มันค่อยสิได้ อันนี้บ่ได้จ้ะบ่ได้บ่ได้ทั้งสามเลยเออก็กินขนมมาจ้ะช็อกโกแลตจ้ะ โอ้ย ผู้ใดนอคิดฮอดขนมรสบักส้มบ่รสส้มบ่รสส้มไหนล่ะสาวเอียดิดอยู่ไสล่ะเพิ่นอยากกินจ้ะโอ้บ่ได้จ้ะบ่วัน Inte win inte win Inte win จ้ะ Inte win บ่วันจ้ะพี่น้อง <laughs> ลูกๆก็เล่นข้างนอกจ้า นี่แล้วแต่หน้ากับเปลี่ยนลูกใหม่ค่ะ <laughs> วันแม่สวีเดนนะจ้ะเด้อ จะสิเฮ็ดหยังกินนะจ้ะวันแม่สวีเดน มื้อนี้ก็แดดแล้วก็เมฆก้อนเมฆบังบังแดดบังบังแดดบังเหลืองไว้ มันก็เลยครึมๆจ้ะ สาวเอียดีดกันนี่ละจ้ะมาหวัดดีหน่อยสาวเอียดีด สวัสดีค่ะ นี่ละจ้ะช็อกโกแลตอ้าวเปิด อันนี้บอวินโจ inte vann บ่วันเลยบ่ชนะ Inte
Det är jag som ska öppna.
Inte win. Inte win.
Jag kan öppna själv.
อันนี้ช็อกโกแลตจ้ะ
Vad är det där? Ja, det är lakrits.
In, när de öppnas. Så här.
Nej.
เอาก็หากินติละลูก นี่จ้ะช็อกโกแลตแผ่นใหญ่ หากินเลย ซิมนะเอาหักเอา เอลินมันอยาก เอาเอลินซิมดูเอลิน
Ska jag ta den?
เอาเอลิน หัก หักเอา อันนี้บ่วัน
Ja.
ไปทิมมันบ่วันจ้ะ บ่วันเลย ให้เอ็นละน้ำได้ลูก
Det är lakrits. Jag älskar inte lakrits.
เออ มันก็อร่อยเนี่ยข้างในก็อร่อย เอาใช่ไหม
Typ så här.
โอ้ยแขนบัง <laughs> แขนบังหนา แขนลูกสาวจ้ะขาวขาวๆแขนลูกสาว <laughs> วันแม่สวีเดนใช่ไหม เพิ่นก็ซื้อมาให้แม่จ้ะ เอามามอบให้แม่ <laughs> วันแม่สวีเดน แดดก็ยุบ เอาอันนึง
Jag bort. Jag bort.
เอาไว้ให้เอ็นแล้วด้วย เอ็นแล้วโอสกา
Okej.
เอ็นแล้วก็โอสกาไป กินนี่ดิ <laughs> มันกินช็อกโกแลตวันแม่จ้ะ คันจมูก คันจมูก น่ากับเปลี่ยน ลูกไม้สุกเทียกับสิมัดผม อันนี้ปล่อยผมแล้วจ้ะนี่ปล่อยผมแล้ว ปล่อยผม กิน กิน
Mamma.
อืม อร่อยไหมลูก
Vänta,
รสอะไรลูก
finns det?
รสอะไรอย่าไปใกล้กล้องมากเลยนะ จิ๊ด
Va?
อย่าไปด้านหลังคอมมากแม่เปิดเสียงมันเสียงดังผักเลย
Mm.
แล้วน่าก็กินนะจ๊ะช็อกโกแลต
Mm.
เอาให้เอ็นละอันนึงนั่นน่ะ
Jag tar den.
หยิบเอาอันนึงนั่นน่ะ แบ่งกันกิน
Du vet vad det här.
หมดแล้ว ช็อกโกแลตติดปาก
Alec barn.
พี่เล็กพี่ปอน กิน แล้ว
Ge den här till Alec barn.
Nej.
พี่เอากินเลยพี่ไม่เอาเอากินเลย
Mörk choklad.
ที่ซื้อมาวันแม่ไงวันนี้ พี่บ่กินกินรส
Jag tar mer choklad.
Citronsmak.
เพิ่นมาเอากินเนี่ยบ่
Det smakar man inte kaffe.
Det här är citron.
ฮะ อีหลาสิได้ไหมอันนี้ก่อนลูกมาล่าก่อนมาไปปิดคลิปก่อน ไป มาปิดคลิปก่อนลูกนี่ละจ้า อันนี้ก็เสร็จละจ้ะ
Jag har den.
นะ ก็มาถ่ายคลิปให้ FC เพื่อคิดฮอดคิดถึงเมื่อวานบ่ได้ทำคลิปกับสาวเอดิตจ้ากันยาก เนี่ย มาปิดคลิป อ่ะยกมือ ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนากับลูกสาวยาดินด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
Jag gör det.